สวัสดีครับ คุณอยู่กับ Number Eight Snap เช่นเคย วันนี้ผมพาไปดูรถหนึ่งรุ่น และเหตุผลดีๆที่ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้เรายังอยากซื้อมาใช้ รถที่จะพาไปรู้จักก็คือ Honda Civic FD รุ่นหล่อฮิตโดนใจวัยรุ่นตลอดกาล หากพูดถึง Compact Car ยอดนิยมที่ได้รับการตอบรับดีมากตั้งแต่เปิดตัวนะครับ เราคงหนีไม่พ้น Honda โฉม Civic FD ที่ใครเห็นเป็นต้องรู้จัก ทำตลาดในบ้านเราตั้งแต่ปี สองพันห้า ถึง สองพันสิบสอง เจ้า Civic FD ก็เป็น Civic Generation ที่ แปด ที่มีความโดดเด่นในเรื่องของรูปลักษณ์การดีไซน์สุดสปอร์ต เรียกได้ว่าเปลี่ยนจาก Generation ก่อนอย่างชัดเจน หากใครเคยใช้ Civic Dimension หรือว่า Civic อี เค ที่เก่าลงไปอีก จะรู้เลยว่ารูปแบบการดีไซน์หน้าตามันต่างกันอย่างสิ้นเชิง เพราะเจ้า Civic FD นั้นถูกดีไซน์ออกมาใหม่ สปอร์ตสวยหรู หน้าตาก็เหมือนกับ Civic เอฟ ดี ทู ตัวญี่ปุ่นเลยทีเดียว ย้อนกลับไปช่วงเปิดตัว Civic FD มาพร้อมกับขุมกำลังเครื่องยนต์ สอง ขนาด ได้แก่เบนซิน ไอ วี เทค ขนาด หนึ่งจุดแปด ลิตร และขนาด สองจุดศูนย์ ลิตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ ห้า สปีด พร้อมโหมด S และยังมีเกียร์ธรรมดาให้ลูกค้าได้เลือกอีก ยิ่งมีเกียร์ธรรมดาแบบนี้ยิ่งถูกใจวัยรุ่นเข้าไปใหญ่ ใครที่กำลังมองหารถซิ่งคันแรกในราคาที่จับต้องได้ มีเกียร์ธรรมดาให้เล่น แต่ก็ต้องควานหากันสักนิด เพราะรถที่เป็นเกียร์ธรรมดาแท้ๆอย่าง Civic FD เนี่ย อาจจะมีในตลาดไม่มากนัก แต่ก็ยังพอมีให้เห็นอยู่ ส่วนใครที่มองหารถใช้งานเน้นเป็นเกียร์ออโต้สบายๆ บอกเลยว่าคุณมาถูกทางแล้ว ในตลาดมีให้เลือกเพียบ แถมราคายังไม่แรงอีกด้วย วันนี้ครับ ผมจะพาไปดูเหตุผลดีๆ ที่ทำไมเรายังอยากซื้อ Civic FD มาใช้ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ขอข้ามเรื่องสเปครถไปก่อนนะครับ เพราะจะพูดถึงเหตุผลเท่านั้นว่าทำไมถึงควรซื้อนะครับ เหตุผลข้อที่หนึ่ง คงหนีไม่พ้นเรื่องราคา ในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ ใครต้องการหารถมือสองสภาพดีๆใช้ในราคาไม่สูงมาก Civic FD มักเป็นตัวเลือกต้นๆ อย่าง Civic FD ปี สองพันหก สองพันเจ็ด เนี่ย เรายังเห็นในราคาแสนไปปลายถึง สองแสน กลางๆ มีให้เลือกมากมาย ส่วนใครสนใจปี สองพันสิบ ขึ้นไป อาจจะต้องกำเงินสัก สามแสน บวกลบ เรียกได้ว่าก็ยังเป็นราคาที่คุ้มมากๆในปัจจุบัน ด้วยราคาที่เราจ่ายไปเพียงเท่านี้ เราได้รถที่มีช่วงล่างสมรรถนะดี สอดคล้องกับข้อที่สองที่เรากำลังจะพูด ข้อที่สอง ช่วงล่างสมรรถนะการขับที่ยอดเยี่ยม เนื่องจากเจ้า Civic FD เนี่ยแทบจะเหมือนกับ Civic เอฟ ดี ทู ทุกอย่าง เพราะฉะนั้นคุณจะได้ขับรถบ้านในคราบรถซิ่ง ช่วงล่างดีเยี่ยม การทรงตัวการยึดเกาะ แน่นอนว่าหากคุณเป็นสายซิ่ง คุณมองหารถที่มีช่วงล่างสปอร์ตขับสนุก Civic FD ตอบโจทย์คุณไม่ใช่น้อย ข้อที่สาม การซ่อมบำรุง Civic FD นั้นยังสามารถซ่อมบำรุงเบิกอะไหล่ได้ที่ศูนย์ Honda เพราะรถไม่ได้มีปีเก่าจนเกินไป ยังสามารถเข้า service ในศูนย์ Honda ได้ และยังสามารถเบิกอะไหล่รอบคันได้อยู่ ส่วนอู่ข้างนอกก็ยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่ เนื่องจากรถที่มีอายุอานามประมาณนี้แล้ว ผ่านมือช่างมามากมาย เรียกได้ว่าเข้าไปปุ๊บ บอกอาการเล็กน้อยช่างก็สามารถวิเคราะห์ได้แล้วว่ารถเป็นอะไร ถ้าช่างของคุณไม่ได้แย่จนเกินไป ยังไงก็สามารถซ่อมได้ ข้อที่สี่ ดีไซน์รูปลักษณ์ร่วมสมัย แน่นอนครับ คุณต้องการรถมือสองดีๆสักคันที่มีดีไซน์ไม่ได้เก่าจนเกินไป หากคุณไม่ได้ชอบรูปลักษณ์ของรถซิ่งรุ่นเก่าๆนั้น คุณควรมองที่ Civic FD เพราะปัจจุบันถึงแม้จะออกรุ่นใหม่มาแล้วอย่าง Civic FB Civic เอฟ ซี Civic เอฟ เค Civic FD ก็ไม่ได้ดูเก่าน้อยหน้าไปกว่า ด้วยการดีไซน์ที่สปอร์ตอมตะแบบนี้ คุณสามารถจอดเทียบรุ่นใหม่ๆได้อย่างไม่น้อยหน้าเลยทีเดียว ข้อที่ห้า เป็นข้อสุดท้ายที่ผมจะพูดถึง ในราคาที่คุณจ่ายเพียงแค่แสนปลายถึง สองแสน สำหรับ Civic FD ปี สองพันหก สองพันเจ็ด ผมบอกเลยว่าคุณจะได้เทคโนโลยีที่มันคุ้มค่า Civic FD นั้นถูกปรับเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงจากเจเนอเรชันเก่า คุณสามารถได้ระบบ Air Auto มีจอวิทยุสองดินให้คุณได้เลือกใช้ และแน่นอนคุณยังสามารถใส่เซ็นเซอร์ถอยหลังหรือติดกล้องมองหลังเข้าไปเพิ่มได้อีก หรือบางคนอาจจะโยกย้ายของจากสเปคญี่ปุ่นมาใส่ คุณอาจจะมีได้ยันปุ่ม Push Start เลยทีเดียว เรียกได้ว่ารถปี สองพันยี่สิบเอ็ด มีอะไร รถของคุณก็จะมีแบบนั้นเช่นกัน พอรถถูกออกแบบมาให้รองรับกับเทคโนโลยีแล้ว เพียงแต่ในส่วนของบ้านเรา มีการถอดเทคโนโลยีพวกนี้ออกไป หากคุณต้องการเทคโนโลยีที่มันเต็มระบบ คุณอาจจะต้องทำการย้ายของจากญี่ปุ่นมาใส่ แต่แน่นอนครับว่าเดิมๆที่มีมาให้ ก็ทันสมัยเมื่อเทียบกับเจเนอเรชันก่อนหน้านี้ เรียกได้ว่าคุ้มค่าสุดๆครับ วันนี้มาพูดให้ฟัง ห้า ข้อดีๆครับสำหรับ Civic FD ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยังเป็นรถที่ยังน่าใช้อยู่แน่นอนครับ ใครลองหามาใช้ดูรับรองว่าไม่ผิดหวัง แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ